อัลฮัมดุลิลลาห์ نوأ لعباده مواسم الطاعات ورتب عليها جزيل الثواب وجميل العطيات والصلاة والسلام على خير البريات أفضل من بالبيت طاف وسعى ووقف بعرفات وبمزدلفة ومنى رفع هناك الدعوات صلوات ربي وسلامه عليه ما دامت الأرض والسماوات الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ท่านพี่น้อง ศรัทธาชนที่รักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ เป็นวัน อีดของ พวกท่านทุกคน เป็นวันที่พวกท่านทั้งหลายนั้นมีความสุข เช่นเดียวกับ บรรดาพี่น้องเราที่อยู่ที่นครมักกะฮ์ พวกเขาได้ประกอบพิธีฮัจญ์ พวกเขาได้เชือดกุรบาน เช่นเดียวกับ พวกเรา ที่ไม่ได้อยู่ใน ช่วงของการทำฮัจญ์ ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงตอบรับ การงานที่ดีของพวกเขา และของพวกเรา และของพวกท่านทุกคน และขอให้ความสุข ของพวกท่านทั้งหลาย ในวันนี้ เป็นความสุขที่ ยั่งยืน ด้วยกับ เนียมัตของอิสลาม อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด ท่านพี่น้องที่รักยิ่งครับ จงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ จงรักษาไว้ซึ่งการนมาซห้าเวลาของพวกท่าน พวกท่านจน ถือศีลอดในชะฮรอมฎอน ซึ่งอัลลอฮ์ได้บัญญัติเป็นข้อบังคับ อย่างครบถ้วน ให้ท่านนั้น ได้จ่ายซะกาต บนทรัพย์สินของพวกท่าน จงตออัตต่ออัลลอฮ์ ในสิ่งที่พระองค์นั้นทรงบัญชาใช้ เพื่อพวกท่านทั้งหลายนั้น จะได้เดินเข้าประตูสวงสวรรค์ของอัลลอฮ์ อย่างสะดวกง่ายดาย อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัม ด้วยเหตุนี้ ท่านพี่น้องที่รักยิ่ง ใครก็ตาม ที่ ต้องการความสำเร็จ ต้องการความสุข ทั้งในโลกดุนยานี้ และอาคิเราะห์ของพวกท่าน ให้ท่านทั้งหลายนั้น ดำรงชีวิตอยู่ โดยกับการปฏิบัติ รองรับ ในชีวิตของพวกท่าน ด้วยกับคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้พวกท่านทั้งหลายนั้น ศอลาวาต ให้กับ ท่านนบีของเรา คือท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากๆท่านทั้งหลายอย่าได้ละทิ้งอัลกุรอาน เพราะในวันกิยามะห์นั้น อัลกุรอานนั้น จะเป็นหลักฐานยืนยัน และก็จะช่วยเหลือท่านในวันกิยามะห์ ขอให้ท่านทั้งหลายนั้น จงระลึกถึงอัลลอฮ์ จงกล่าวตัสบีห์ จงกล่าวตะฮลีลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ และขออิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้สิ่งเหล่านี้ อยู่ที่ปากอยู่ที่ลิ้นของท่านตลอดเวลา ท่านพี่น้องครับ จงฉดฉวยโอกาส ในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่นั้น กระทำห้าอย่าง ก่อนที่ห้าอย่างจะคืบคลานเข้ามาในชีวิตของท่าน ให้กระทำทุกอย่าง ให้ฉกฉวยโอกาสในขณะที่ ท่านทั้งหลายนั้น ยังมีสุขภาพที่ดี ยังเป็นคนหนุ่มที่มีความแข็งแรง ก่อนที่ความชราภาพนั้น จะก้าวมาสู่ตัวท่าน ให้ท่านกระทำ ในขณะที่ท่านทั้งหลายนั้นมีสุขภาพร่างกายที่ดี ก่อนที่ การเจ็บป่วยนั้น จะก้ำกายมาสู่ร่างกายของท่าน ในขณะที่ท่านมีความเพียงพอ ก่อนที่ความยากจน นั้นจะถาโถมมาสู่ตัวท่าน ในขณะที่ ท่านนั้น ยังมีเวลามีโอกาส ความ ก่อนที่ความยุ่งเหยิงในชีวิตนั้น จะก้าวมาสู่ท่าน ในขณะที่ท่านทั้งหลายนั้นยังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่ ก่อนที่ความตายนั้น จะมาถึงท่านทั้งหลาย ท่านพี่น้องครับ เราจะเห็นว่า ห้าอย่าง ที่ติดตามเรามา ก่อนห้าอย่างแรกนั้น มันจะเป็นอุปสรรค ในการที่เรานั้น จะสะสมความดี ให้กับตัวเรา เพื่อความสุขความสำเร็จในชีวิต แห่งโลกดุนยานี้ หรือการที่เรานั้นจะต้องเตรียมเสบียงสู่อาคิเราะห์ ในขณะที่ความชราภาพเข้ามาถึงเราแล้ว เราได้แต่คิด เราจะทำอะไรให้ทุกอย่างให้มันสมบูรณ์นั้นมันก็ยาก ในขณะที่เราเจ็บป่วยก็เช่นกัน ในขณะที่ความจน ความขาดแคลนถาโถมมาถึงตัวเรา เราก็จะไม่มีเวลาในการที่จะทำอิบาดะห์ทำอามัลต่างๆ เช่นเดียวกัน ชีวิตบนโลกดุนยานี้ บางครั้งก็เป็นชีวิตที่ยุ่งเหยิง ที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตเรา ซึ่งอาจจะทำให้เรานั้น ลืมอัลลอฮ์ ลืมความตายที่อยู่ข้างหน้าเรา ลืมว่าเรานั้นจะต้องไปถูก สอบสวน ในอาลัมบารซักหรือในกุโบร์ เราลืมฮิซาบของเรา ที่เราจะต้องไปถูกสอบสวนนะที่อัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ ซึ่งตรงนั้น เราย่อมอีมานและทราบดีว่า มันมี สองอย่างเท่านั้นที่เราจะต้องเผชิญ เราต้องการทำตัวของเราเนี่ยให้เป็นชาวสวรรค์ หรือ เราต้องการจะเป็นชาวนรก มันขึ้นอยู่กับการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ท่านพี่น้องครับ ท่านจะต้องไม่ลืมว่าท่านมีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ ด้วยกับเนียมัตที่อัลลอฮฺประทานให้กับท่าน ท่านจะต้องไม่ลืม พระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้กล่าวไว้ว่า ละอินชักรตุม ละซีดันนะกุม หากพวกเจ้าทั้งหลายนั้น ขอบคุณ ต่อเนียมัต ที่ข้าประทานให้ ข้าก็จะเพิ่มพูนให้กับพวกเจ้า อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัม ท่านพี่น้องครับ วันนี้ เป็นวันอีดของพวกท่าน พวกท่านมีความสุข มีความปลื้มปิติยินดี พวกท่านสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ที่มีความสวยงาม ท่านจะต้องไม่ลืม ที่จะมอบความสุขเหล่านี้ ให้กับผู้คนที่รอบข้างท่าน ท่านจะต้องทำดี กับผู้ที่เป็นเครือญาติของท่าน เป็นเพื่อนบ้านของท่าน ท่านทั้งหลายจะต้องให้เกียรติต่อ ผู้สูงอายุ ท่านจะต้องให้ความเมตตาสงสารต่อเด็กๆท่านจะต้องไม่ลืมในการที่ในสังคมของเรานั้น มีพี่น้องเราที่เจ็บป่วยอยู่ ในการที่จะต้องไปให้กำลังใจหรือไปเยี่ยมเยียนพวกเขา จงบริจาคจากทรัพย์สินบางส่วนของพวกท่านนั้น ให้กับผู้ยากไร้ ผู้ที่มีความต้องการ ในขณะเดียวกันนั้นท่านจะต้องรักษาลิ้นของท่าน ลิ้น เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของมนุษย์ ที่ จะทำให้เรานั้นเนี่ย เริ่มกระทำความผิด ต่อผู้อื่น และเป็นสิ่งที่ ความดีของท่านทั้งหลายนั้น จะถูกลบล้างไป แม้กระทั่งในวันกิยามะห์นั้น นอกจากท่านจะถูกลงโทษแล้ว ความดีบนตาชั่งของท่านนั้น อาจจะต้องถูกนำไปให้กับคนที่ ท่านพาดพิงเขา ทำร้ายเขาด้วยกับลิ้นของท่าน ท่านรอซูลุลลอฮ์จึงกล่าวไว้ว่า ฟัลยกุลค็อยรันเอาลิยัสมุต พวกเจ้าทั้งหลาย จงพูดในสิ่งที่ดี มิเช่นนั้นแล้วก็ ให้นิ่งเป็นการดีกว่า ท่านพี่น้องครับ อย่าลืมขอดุอา ให้ผู้ที่ จากเราไปแล้ว ที่เขาอยู่ในกูโบรอยู่ในอาลัมบารซัก ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง เครือญาติหรือคนในสังคมของเราก็ตาม ท่านพี่น้องครับ ต้องอยู่ร่วมกับครอบครัว ด้วยกับคุณธรรม ด้วยกับความดีด้วยกับการให้เกียรติ ท่านจะต้อง ระลึกอยู่เสมอ ถึงพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้กล่าวไว้ว่า วะลาตันซวุลฟัดละบัยนะกุม พวกท่านทั้งหลาย อย่าได้ลืม ความดี ที่ท่านทั้งหลายนั้นจะต้องมีต่อกัน อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด ท่านผู้ที่เป็น พ่อแม่เป็นผู้ปกครอง จงใส่ใจต่อ ลูกๆของพวกท่านไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายก็ตาม และท่านก็จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพวกเขา เพราะมันจะส่งผลต่อพวกเขา เมื่อเขาเติบใหญ่ขึ้นมา เพราะเขานั้นจะได้เยี่ยงอย่างจาก ผู้ที่เป็น บิดามารดาผู้ที่เป็นผู้ปกครองพวกเขา มันขอดุอาให้กับพวกเขา เพื่อให้เขาได้มี ชีวิตที่ดี พวกเขาได้เป็นคนดี และพวกเขาก็ จะทำให้ ท่านนั้น ได้รับเนียมัตได้รับบารอกัต และดูอาของพวกเขานั้นก็จะส่งผลของท่าน ไม่ว่าท่านจะมีชีวิตอยู่แล้วก็จากไปแล้วก็ตาม ผู้ที่เป็นลูกทุกคนครับ จงเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ ในพ่อแม่ของท่าน จงตะอัตเชื่อฟังพวกเขา เพราะอัลเลาะห์นั้น ได้สั่งเสียให้กับพวกเรา ในการที่เรานั้นจะต้องตออัต ต่อพ่อแม่ ความสำเร็จ ของลูกๆทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์นั้น อันเนื่องมาจากพ่อแม่ ฉะนั้นอัลลอฮฺได้ตรัสไว้กับพวกเราว่าวะซอยนันอินซานะบิวาฮิบิวาลิดะฮิฮุสนา ข้าได้สั่งเสีย มนุษย์ทั้งหลาย ด้วยกับการทำดีต่อพ่อแม่ อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัม ท่านพี่น้องครับ จงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ และให้ท่านทั้งหลาย ได้ตระหนัก ได้รู้ ว่าการทำกุรบานนั้น เป็นแนวทางของ บรรพบุรุษ ของอัมบิยะบรรพบุรุษของนบีทั้งหลาย คือท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ด้วยกับ อีหม่านอันมั่นคง ด้วยกับการเชื่อมั่นในคำสั่งของอัลลอฮ์ ยึดมั่นในสิ่งที่อัลลอฮ์บัญชา เราจะเห็นว่าท่านนบีอิบรอฮีม และลูกชายของท่านคือท่านนบี อิสมาอิลอะลัยฮิมุสสลาม สนองต่อบัญชาของอัลลอฮ์อย่างสิ้นเชิง แม้กระทั่งจะ ต้องสนองด้วยกับ เลือดเนื้อหรือชีวิตของตนเองก็ตาม และยังเป็นแนวทาง ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ยังคงรักษาไว้สม่ำเสมอ ให้ท่านตระหนักอยู่ตลอดเวลา ว่า อัลลอฮ์ได้ตรัสไปว่าลันตะนาลุลลอฮะลุฮูมุฮาวะลาดิมาอุฮาวะลากินยะนาลุตตักวามินกุม เลือดเนื้อ ของสัตว์ที่ท่านเชือดกุรบานนั้น มันไม่ถึงอัลลอฮ์ แต่ที่จะถึงอัลลอฮ์ก็คือ ความยำเกรงในหัวใจของพวกท่านที่มีอยู่ ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย ขอให้ท่านได้เชือดกุรบาน นั้น ด้วยความตั้งใจ ว่าการเชือดกุรบานนั้น เป็นการถวายต่ออัลลอฮ์ และท่านจะต้อง ให้กุรบานนั้น เป็นสิ่งที่ ฝังอยู่ในหัวใจของท่าน ท่านจะต้องตระหนักว่า นั่น มัน เป็นอิบาดะห์ ซึ่งอัลลอฮ์ได้ตรัสว่าวะมันยุอัซซิมุชะอาอิรัลลอฮุฟะอินนะฮาฟะอินนะฮามินตักวิลกุลูบ ใครก็ตาม ที่ให้ความสำคัญต่อ บทบัญญัติหรือคำสั่งของอัลลอฮ์ แท้ที่จริงนั่นเกิดจากหัวใจที่มีความ ยำเกรง จึงขอเรียนฝากไว้กับท่านทั้งหลายอะกูลูกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลิละกุมวะซาอิรุลมุสลิมีนมินกุลิซัม วัสตัฆฟิรูอินนะฮูกุฟุรเราะฮีม วะอาคิรุดดะวานาวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะกุลุอามินวะอันตุมบิค็อยร